winnit Channel นะครับ สวัสดีครับ เรายังอยู่กันที่อำเภองาวลำปาง จาก อาร์ บี หนึ่งสามสี่ มาสัก ห่างกันสัก เจ็ดกิโล หกเจ็ดกิโล มาเข้า อาร์ บี หนึ่งสามเก้า ปรับแบบเหมือนกันนะครับ ปรับปากแบบ ก่อนเท หัวเสาเหมือนกันนะครับ งาน เหมือนกัน ก็เก็บเป็นคลิปสั้นๆเลยกันนะครับ ใช้เวลาก็สักครึ่งชั่วโมง สามสิบสี่สิบนาที ช่วงนี้เป็นช่วง ข้ามพหลโยธินจุดแรกนะครับ อาร์ บี หนึ่งสามเก้าหนึ่งสี่ศูนย์ เนี่ยเราอยู่ริมพหลโยธินนะครับ เป็นรถวิ่ง แหละนะครับพหลโยธินนะครับ เราก็ มาเก็บภาพ การทำงานนะครับ รถไฟสายใหม่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ ไม่ร้อน สบายสบายอยู่ ครับ ก็เก็บ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ สักสามนาทีสี่นาทีนะครับ เพราะว่า ใช้เวลา สามสิบสี่สิบนาที นะครับ ในการปรับ แบบหัวเสา เดี๋ยวก็จะไปต่อกัน หนึ่งสามแปด ครับ เป็น เสร็จ ครับ ที่หนึ่งสามแปดนะครับ ก็ห่างจากนี้สัก กิโลนึงนะครับ ก็รวมๆกันนะครับ เอาเป็นคลิปสั้นๆให้มันกระชับแล้วก็ได้ใจความนี่ครับ อาร์ บี หนึ่งสามเก้า ช่วงข้ามพหลโยธินจุดแรก ครับ ก็ นี่ครับฝั่งนู้นนะครับ เลยเสาไปก็เป็นพหลโยธิน ข้ามฝั่ง ครับแนวรถไฟ งาน เร่งนะครับ งานเร่ง ประมาณมีนานะครับ จะเริ่มวางรางนะครับท่านผู้ชมครับ ประมาณมีนา ปีหน้านะครับ จะเริ่มวาง รางรถ ตั้งแต่หน้าหมอพะเยาไปนะครับ ไล่ไปหา ป่าแดดเชียงรายนู่นแหละนะครับ ส่วนที่เราอยู่ก็ ยังเป็น ลำปางอยู่นะครับ ไปครับไปต่อหนึ่งสามแปดนะครับ ตามมาครับ winnit Channel นะครับต่อจากหนึ่งสามเก้าว่าหนึ่งสามแปด ลายปริ้นนะครับเร็ว บรรยากาศ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่นาที นี่งาน รวดเร็วนะครับไม่ไม่ไม่ช้าเหมือนปรับแบบ ครับลายปริ้นก็ให้ แปดลาย แปดลายแปดจุด ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็ เอาไปรวมกับ คลิปหนึ่งสามเก้านะครับก็เอาสัก รวมๆแล้วให้ได้สัก หกนาทีเจ็ดนาทีประมาณนี้นะครับ นี่คือ อาร์ บี หนึ่งสามแปด พะงาลำปาง ริมพหลโยธินเหมือนกันนะครับ วิวสวยนะครับเก็บวิวไปฝาก ท่านผู้ชม ครับฝาก กด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ winnit Channel ช่องน้องใหม่ ครับ ก็พยายาม หาคลิป อัพคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน เกี่ยวกับการสร้าง ทางรถไฟ สาย เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ครับก็รวมๆ อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชม มีสาระนะครับสาระบ้าง ชมวิวสวยๆบ้าง เกี่ยวกับการ สร้างทางล้วนๆล่ะนะครับ วันไหน ว่างๆก็จะพาไป เที่ยว แถว มีที่เที่ยวเยอะนะครับ กวานพะเยาบาง วัดพญานาคแถว ภูกำยาวก็มีนะครับที่เที่ยว นะครับพะเยาน่าเที่ยวนะครับเที่ยวเยอะ นะครับ เนี่ยนะครับเราต้องเจาะเขาไปหาหนึ่งสามเจ็ด เป็นช่องรถไฟ เบอร์สอง เสาเพียสองเบอร์สอง เดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ชมวิวแล้วก็ ชมการก่อสร้างนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบอัปเดตกันนะครับ สามเก้ากับสามแปดก็รวมกันเป็นคลิปหนึ่งนะครับ นี่แหละ สามเก้าเราไปปรับปากแบบเทหัวเสาอันนี้เทหัวเสาเสร็จแล้วของหนึ่งสาม สามแปด ก็ให้ลายปิ้นเตรียมหล่อปิ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ช่วงเช้าเราก็ปิดคลิปกันที่ อาร์ บี หนึ่งสามแปด วิวสวยๆครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับรักษาสุขภาพ ใกล้หมดฝนละนะครับ ใกล้หมดฝนละเดี๋ยวเราปลายฝนต้นหนาวก็ อีก step หนึ่งนะครับไปอีกบรรยากาศหนึ่งไปก่อนนะครับรักษาสุขภาพสวัสดีครับ